ตามตลาดหุ้นจะมีความแน่นอน ถ้าเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี มันเป็นของหวยเขาออกมาเชิงหวย นะครับ อันนี้มันก็จะเป็น เป็นสกอร์เหมือนกันนะครับความเป็นไปได้เราก็ตามเขาไม่ค่อยจะทันเพราะฉะนั้นเราเอาความที่มันแน่นอน ทำไมอาจารย์เอาของดั้งเดิมฮานอยก็มีเยอะแยะฮานอยทำไมอาจารย์ยึดหลักอันนี้อาจารย์ยึดตั้งแต่เริ่มแรกเลยของรัฐบาลฮานอย อ่ามันแรกๆมันมีแค่สองฮานอยนะครับฮานอยปกติและรอบพิเศษก็เรียกว่าฮานอยก็เอิ้นกรเมดบ้านนั่นแหละครับ <laughs> อ่าพ่อแม่ตั้งให้นะครับ มัน นะชื่อจริงเสียงจริงนามสกุลจริงนะ นะ มันก็ เปลี่ยนไปไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นนามอย่างอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับนะเพราะนั้นก็จะเอาตรงนี้แหละก็ให้ติดตามทางเพจนี้เป็นเพจหลัก อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะเนาะ ประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับใครพร้อมเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวจะให้ดูรัฐบาลนะครับรัฐบาลสูตรที่ มันเข้าดีเหมือนกันนะครับนะ ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ไม่ชอบศูนย์ นะครับหลัก หลักหน่วยสาม สี่ ห้ามันก็มาห้าหลักสิบได้เก้ากับศูนย์นะอาจารย์ไปตัดเอาศูนย์ออกนั้นนะครับมันก็ได้เก้าสาม เก้าสี่ที่อาจารย์เอามานะงวดที่ผ่านมานะครับ งวดก่อนมันก็ได้ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับมันก็ออกย้อนนะครับวันนี้จะได้ดู รัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลมา หน่อยธรรมดาออกแปดร้อย <laughs> อ่า ออกแปดร้อยเลยเหรอ ทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะนี่ ออกแปดร้อยเลย แปดศูนย์ศูนย์ อ่ารัฐบาลครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนนะให้ดูชุดชุดเต็มก่อนนะใครอยากไปดูชุดเน้น นะครับเจ้ามือสะดุ้งก็เข้าไปในห้องไลน์นะครับจะให้สมาชิกในห้องไลน์ก่อน เดี๋ยวชุดสามตัวนะครับทุกคนแล้วก็รอวันพฤหัสนะครับก่อนสงกรานต์วันพฤหัสที่แปดเมษายนเดี๋ยวอาจารย์จะมาให้ พร้อมกับออมสินธกสก็ธกส ออกงวดนี้นะครับออกเดือนละครั้งออกทุกวันที่สิบหกนะงวดที่แล้วก็แปดสองของธกส นะครับก็เข้าดีธกสนะออมสินก็รัฐบาลนะครับ รัฐบาลมาออก ออมสินทีไรรัฐบาลมันก็ หดหู่ทุกครั้งนะครับ ท่านมันมาก่อนนะมันก็ ดังว่านะครับนะดูวันนี้รัฐบาลไทยนะครับนะ จะได้เห็นรัฐบาลกันนะครับทุกคนช่วยกันพิมพ์หรือว่าเน็ตมันหลุดเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ เพราะว่าคอมเมนต์มันไม่ไม่วิ่งเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับขอดูนิดนึง หกแปดศูนย์ศูนย์ โอ้โห ช่วยกันนะครับช่วยกันมีส่วนร่วมในเพจนิดหนึ่งนะครับ รัฐบาลนะครับโอเคตามนี้นะครับใครมาไม่ทันก็แชร์ไปเฟซตัวเองเนาะนะก็แล้วกันเนาะ ไม่แน่เนาะแคปไว้ อาจจะ ลบก่อนก็ได้นะครับเพื่อป้องกันการเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ นะครับนะ รัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับตามนี้ นะเด่นเลยนะครับห้ากับหก นะงวดที่แล้วสูตรได้เด่นเก้ากับศูนย์นะครับ ที่ทุกคนเห็น หลักหน่วยสาม สี่ ห้าที่อาจารย์ให้เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้านั่นแหละ อาจารย์ไม่เอาศูนย์นะศูนย์ก็ทุกคนก็เห็นในห้องอาจารย์ก็เห็นก็โชว์แล้วก็ลงมาลบออกนะครับศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านั่นแหละครับ เพราะว่าไม่ชอบศูนย์ เนาะเพราะว่างวดก่อนอาจารย์ให้ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าไปแล้วนะครับ งวด ที่ผ่านมาก็เลยไม่เอา นะมันก็มาซะทั้งบนล่างนะ ไอ้งวดนี้นะครับเอามาทั้งรุ่นเลยนะครับตัวเด่นห้ากับหก หลักหน่วยตามนี้ครับกันไว้ให้เรียบร้อยไม่ตัดออกถึงจะเป็นเลขเบิ้ลก็แล้วแต่นะครับนะตามนี้เลย นะครับนะเห็นแล้วเนาะนะเพราะนั้นทุกคนหาลอตเตอรี่ตามนี้เดี๋ยวจะบอกก็ได้นะครับสีหางนะครับทุกคน นะจำปากอาจารย์ก็แล้วกันนะครับ จำปากอาจารย์ก็แล้วกันเอามาอย่างละสองหางระหว่างห้ากับหกนะครับนะไปซื้อลอตเตอรี่อาจารย์ก็ซื้อแล้วล่ะนะแต่สั่งแต่ยังไม่ได้หมดนะครับ นะสั่งยังไม่ได้หมด นะครับฟังปากเนาะ สี่หาง นะครับ หลักห้า ห้า แปด ห้า เก้านะครับ หลักห้า ห้า แปด ห้า เก้า หลักหก หก แปด หก เก้านะครับนะนี่คือหาลอตเตอรี่ นะครับคาดว่า อาจจะหายากหน่อยนะครับถ้าหลังจากวันนี้ไปอาจจะหายาก นะนะอาจจะหายาก นะครับ ได้ยินแล้วเนาะนะครับไม่ยินก็กอไปนะครับกอไปก็ไปย้อนดูนะครับไปย้อนดู ลาวพัฒนาก็ให้